สวัสดีครับผมนะครับจาก เอ็น พี Shop นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา สอนแล้วก็แนะนำวิธีการต่อวงจร รีโมทคอนโทรลนะครับระบบสาม Channel ของรถบังคับทั่วไปนะครับสำหรับวางชุดไฟ speed control แบบ มอเตอร์แปลงถ่านนะครับแบบสองสาย นะครับสองสายมันก็จะง่ายกว่าชนิด brushless สามสายนะครับ นะ ชุดที่หนึ่งนะครับก็คือชุดชุดนี้ นะครับชุด รีโมทคอนโทรลนะครับ กับ receiver สายบายสำหรับจับคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลอกนะครับ เพิ่มความแข็งแรงของเสาอากาศนะครับ ก็ต้องเอาไปติดตั้งเอานะครับหรือใครจะไม่ตั้งก็ติดตั้งก็ม้วนเก็บเอาไว้ใน body รถนะครับ อันนี้จะสาธิตเป็นรีโมทชุดมาตรฐานก็คือเป็น ของ FlySky นะครับรุ่น เอฟ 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 เอส นะครับขีด จี ที สาม บี นะครับรุ่นนี้เป็น สาม Channel นะครับ ก็เป็นระบบดิจิตอลนะฮะ ก็ฟังก์ชันการทำงานก็จะปรับ ระบบ balance control อะไรได้นะครับแต่สำหรับ วงจร มอเตอร์ แปลงถ่านนะครับคือ speed control แบบสองสายมันแทบไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับมันต่อแล้วมันใช้ได้เลย แล้วก็ถ้าซื้อวิทยุรีโมทตัวนี้มานะครับ receiver ที่ให้มาเขาจับคู่มาแล้ว นะครับแต่สมมุติว่าใครแบบ มีรีโมทตัวนี้อยู่แต่แบบเล่นรถหลายคันก็ซื้อ receiver อย่างเดียวเพิ่มนะครับใช้สายตัวนี้จับคู่นะครับมันก็จะบายเข้าหากัน นะครับ โดยอุปกรณ์ basic พื้นฐานในการ control หรือต่อวงจรรถบังคับทั่วไปนะครับก็จะต้องมี servo ครับ servo นี้ก็จะเป็น servo เลี้ยวนะครับอันนี้ผมใช้ servo เครื่องบินนะครับในการสาธิตเอามาต่อเฉยจะเป็น servo รถมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับและเน้นเป็นเฟืองเหล็กนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ในการสาธิตเบื้องต้น ครับอันนี้ก็มอเตอร์สองสายก็แล้วแต่นะครับก็จะมี หลายไซส์หลายขนาดนะครับ speed control นะครับอันนี้ผมสามร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ยี่สิบนะครับอย่างต่ำนะครับยี่สิบแอมป์นะครับชนิดสองสาย นะครับอันนี้ก็จะรองรับตั้งแต่ เจ็ดจุดสี่ ถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็คือ สอง เอส ถึง สาม เอส นะครับ อ่าก็ใช้ได้ตัวนี้ก็จะมีพัดลมในตัวนะครับมันก็จะมีหลากหลาย ครับสำหรับ speed control แบบสองสายนะครับแต่หลักการเดียวกันอันนี้ก็เป็นมอเตอร์ใหญ่นะครับไซส์ห้าแปดศูนย์นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับสำหรับเป็นแหล่งจ่ายไฟอันนี้ผมใช้เป็นสองเซลล์นะครับ ขั้นตอนการต่อนะครับ สายนี้นะครับ speed control นะครับทำหน้าที่ รับแบตเตอรี่ จากไฟจากแบตเตอรี่แล้วก็จ่ายไฟเข้ามาเลี้ยง receiver นะครับ สังเกต receiver นะครับมันจะเป็น มันจะมีโลโก้แบบนี้นะครับโลโก้จะอยู่ด้านบนนะครับสังเกตเวลาเราเสียบมันจะมี สายตัวนี้จะมีสองแถบนะครับ ด้านนี้จะทึบ ด้านนี้เราจะเห็นทองแดงนะครับ ก็ด้านนี้ออกนะครับ หันทิศทางไปทางโลโก้ด้านบนนะครับ สาย speed control นะครับ เสียบช่องที่สอง นะครับ สาย servo นะครับ หันไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ เสียบช่องที่หนึ่ง นะครับ อุปกรณ์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราเลือกใช้สเปคไหน แต่นี่คือเป็นการทดสอบให้ดูนะครับ ทุกอย่างจะต่อเหมือนกันหมด สำหรับวงจรมอเตอร์สองสายนะครับ ส่วนสายตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟจาก speed control นะครับสำหรับควบคุมจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ นะครับ มันก็จะเป็นปลั๊กมาแบบนี้ หรืออาจจะไม่ใช่ปลั๊กแบบนี้ก็ต้องไปต่อเอาแล้วก็ โดยสองสายเนี่ย สายบางสีมันจะไม่เหมือนกัน ก็ไปเสียบเอา ถ้าสมมุติว่าเราเดินหน้าแล้วมันหมุนกลับทางเราก็สลับสายใหม่นะครับ ง่ายนิดเดียว โดยที่ไม่ต้องไป reverse ตั้งค่าในรีโมทคอนโทรลนะครับ เพราะสองสายมันต่อง่าย ถ้าเป็นสามสายนะครับ ก็ต้องต่อตามสีของมัน มันจะมีสีบังคับทุกรุ่นเลยนะครับ สีเขาจะกำหนดมานะครับ เหมือนกันทุกทุกรุ่นนะครับ เวลาต่อไปแล้วปุ๊บ ถ้ามัน reverse กัน สมมุติเรากดเดินหน้าแล้วมันถอยหลัง กดถอยหลังแล้วมันเดินหน้า คุณก็ต้องไปตั้งค่าในรีโมท เดี๋ยวผมจะอธิบาย อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปต่อไปสำหรับการต่อมอเตอร์ brushless อันนี้ก็เอาสองสายก่อน นะครับ แล้วก็อันนี้ สายแบตเตอรี่นะครับ ก็เสียบเข้า นี่นะครับ speed control จะมีสวิตช์นะครับ แล้วแต่ว่าบาง ยี่ห้อก็จะไม่มีสวิตช์อันนี้ผมก็จะปิดไว้ก่อน ปึ๊บ เปิดรีโมทนะครับ อันนี้จะเป็นดิจิตอล มันจะปรับค่าต่างๆได้นะครับ แต่นี้ก็จะไม่ได้ปรับอะไร เพราะว่าวงจรตัวนี้มันไม่ได้เรื่องมากนะครับ เปิดสวิตช์นะครับผม อ่า ทีนี้มันก็จะพร้อมทำงานเลย นะครับ พัดลมติด servo ติดนะครับ เนี่ยนะครับ ลองขยับดู ครับ อันนั้น ซ้ายขวา มอเตอร์นะครับ อืมนะครับอ่านะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการต่อวงจรแบบ พื้นฐานสำหรับ รถบังคับเบื้องต้นนะครับสำหรับอ่ามอเตอร์ speed แบบ สองสายนะครับต่อไปก็จะเป็นการรีวิวอ่า แบบ การต่อวงจรแบบ speed control มอเตอร์ brushless สามสายนะครับก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็น ตัวอย่างนะครับเบื้องต้นสำหรับใครที่ต่อไม่เป็นหรือกำลังงมอยู่ว่าจะต่อยังไงตั้งค่ารีโมทยังไงนะครับไม่ต้องตั้งนะครับสำหรับสองสายนะครับโอเคครับผม